คำถามที่มีมากกว่าหนึ่งคำตอบ ผมเชื่อว่าการตอบคำถามความสำคัญนี้คงเป็นเรื่องยากสำหรับผู้ที่อายุยังน้อย ช่วงแรกๆของชีวิตนั้นมักจะหมดไปกับการค้นหาพรสวรรค์ สำรวจความเป็นไปได้ และแสวงหาเป้าหมาย ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องดี แต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้น เราก็ต้องมองสิ่งที่อยู่ภายนอกบ้าง จินตนาการว่าความฝันนั้นมีประโยชน์ต่อคนอื่นนอกจากตัวเราเองบ้างหรือเปล่า ข่าวดีก็คือการช่วยเหลือคนอื่นนั้นไม่มีคำว่าสายเกินไป คนส่วนใหญ่จะเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นมากๆก็ต่อเมื่อมีอายุมากขึ้นแล้วทั้งนั้น สำหรับผมความสามารถตอบคำถามข้อนี้ก็เกิดขึ้นเมื่ออายุมากแล้ว ซึ่งคุณก็น่าจะเป็นแบบเดียวกัน ชีวิตของผมก็ค่อยๆเผยคำตอบออกมาด้วยข้อความสามข้อต่อไปนี้ หนึ่ง ผมต้องการทำสิ่งที่สำคัญต่อตนเอง ผมพนันได้เลยว่าเมื่อคุณอ่านข้อความนี้แล้ว คุณต้องคิดว่ามันเห็นแก่ตัวมากแน่ๆ ใช่ไหม ความรู้สึกครั้งแรกของผม เออ ขออภัยนะคะ ความรู้สึกแรกของคุณอาจต่อต้านข้อความนี้ทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมันเป็นหัวข้อหลักของบทนี้ด้วย แต่ผมหวังว่าคุณจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะข้อความนี้ไม่ได้หมายถึงการทำอะไรเพื่อตนเองเท่านั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อขึ้นเครื่องบินเราย่อมได้ยินพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินแนะนำว่าในกรณีฉุกเฉินจะทำอย่างไร หากเครื่องบินสูญเสียความดันในห้องโดยสาร เราต้องใช้หน้ากากออกซิเจน แต่สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไร ใส่หน้ากากให้ตนเองก่อน จึงช่วยคนอื่น ทำไมล่ะ เพราะเราไม่สามารถช่วยคนอื่นได้ถ้าหากเราเอาตัวเองไม่รอด ผมเชื่อว่าการทำฝันที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีสิ่งที่จะทุ่มเทได้เท่านั้น นั่นหมายความถึงการสร้างพื้นฐานของตัวเองขึ้นมาจากสิ่งที่ตนเองสามารถทำได้ ในกรณีของวิลเลียม วิลเบอร์ฟอร์ด เขาเริ่มจากการเข้าไปมีที่นั่งในสภาก่อน มีตำแหน่งที่จะทำให้รัฐมีการเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนตัวผมเองก็คือการสร้างโบสถ์ ผมต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำ แต่ต้องสื่อสารให้เก่งก่อนที่จะสามารถเพิ่มคุณค่าให้แก่คนอื่นได้ ส่วนคุณนั้นก็น่าจะหมายถึงการประกอบอาชีพหรือศึกษาหรือมีเงินก่อนที่จะดูแลคนอื่นได้ หากเรายังไม่มีในสิ่งที่สามารถใช้ช่วยตนเองได้ เราจะช่วยคนอื่นได้อย่างไร เมื่อพูดเรื่องผู้นำให้คนอื่นฟัง ผมมักจะตั้งคำถามผู้ฟังสองข้อคือ หนึ่ง คุณทำอะไรเพื่อลงทุนให้ตัวเองบ้าง และ สอง คุณทำอะไรเพื่อลงทุนให้คนอื่นบ้าง หากเราไม่สามารถลงทุนเพื่อตนเองได้ การลงทุนเพื่อคนอื่นก็จะยิ่งยากลำบากมากขึ้นไปอีก เพราะเราไม่สามารถให้สิ่งที่เราไม่มีแก่คนอื่นได้ สอง ผมต้องการทำสิ่งที่สำคัญต่อคนอื่น เมื่อเราเริ่มต้นชีวิตคนส่วนใหญ่แล้วก็คงเหมือนกับวิลเลียม วิลเบอร์ฟอร์ด คือมีความทะเยอทะยาน เป้าหมายของเราคือก้าวไปข้างหน้า เราต้องการประสบความสำเร็จเพื่อประโยชน์ของตนเอง โซอิจิโร ฮอน ฮอนดะ ผู้ก่อตั้งบริษัทรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเล่าว่า วิสัยทัศน์แรกของเขาไม่ใช่การสร้างบริษัทขนาดใหญ่ หรือประสบความสำเร็จในเป้าหมายอันสูงส่ง มันเกิดจากความคิดที่จะเอาเครื่องยนต์ใส่เข้าไปในจักรยาน เพราะผมไม่อยากขึ้นรถไฟหรือรถเมล์ที่มีคนแน่นๆ ก็เท่านั้นเอง แต่ในชีวิตของผู้ที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะมีช่วงเวลาที่พวกเขาต้องเลือกว่าจะปีนเขาแห่งความสำเร็จเพื่อตนเอง หรือจะขึ้นไปเพื่อดึงคนอื่นให้ขึ้นไปด้วย จงเผชิญหน้ากับมัน ความสำเร็จอาจจะทำให้เราเห็นแก่ตัว หากเราใช้พรสวรรค์ที่มีบวกกับความพยายามเราอาจจะเป็นคนที่มักตั้งคำถามว่า ฉันจะได้อะไรจากคนอื่นบ้าง แต่จะดีกว่าไหมหากเรากลายเป็นนักฝันที่ชอบตั้งคำถามว่า ฉันจะให้อะไรแก่คนอื่นได้บ้าง หากเราตอบคำถามความสำคัญได้ และความฝันของเรามีประโยชน์ต่อคนอื่น นั่นก็หมายความว่าเราอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องดูแลโลกทั้งใบ เราสามารถเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ แต่ทำได้ดีที่สุด ไม่นานมานี้ผมอ่านหนังสือเรื่อง Mother Teresa ซึ่งเป็นจดหมายจากแม่ชีเทเรซาเขียนถึงนักบุญผู้สถิตอยู่ในความคิดคำนึงของเธอ และเป็นผู้ที่เรียกร้องให้เธอช่วยเหลือผู้อื่น ในจดหมายฉบับหนึ่ง เธอเขียนถึงความสำเร็จขององค์กร Missionary of Charity ที่เธอเป็นผู้ก่อตั้งไว้ว่า ตัวลูกไม่รู้หรอกว่าความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไร แต่หาก Missionary of Charity สามารถนำความสนุกสนานมาสู่บ้านที่เคยไร้สุขได้ ช่วยเด็กไร้เดียงสาจากข้างถนนให้ได้สัมผัสพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ ช่วยผู้ที่กำลังจะตายให้จากไปอย่างสงบในอ้อมกอดของพระเจ้า ท่านไม่คิดหรอกหรือว่าเพียงเท่านี้ก็มีค่าพอที่จะทุ่มเทแล้ว เพราะผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือย่อมนำความสุขมาสู่ใจของพระผู้เป็นเจ้า บางคนอาจเถียงว่านั่นเป็นสิ่งที่แม่ชีเทเรซาทำมาแล้วตลอดชีวิต เธอเป็นแรงบันดาลใจให้คนนับล้าน เคยร่วมโต๊ะกับประธานาธิบดีและกษัตริย์มาแล้วทั่วโลก เป็นตัวอย่างของผู้รับใช้พระเจ้า แต่เราจะได้เห็นว่าความฝันที่จะช่วยเหลือผู้คนของเธอก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ไม่มีความสุขเพียงหลังเดียว เด็กเพียงคนเดียว หรือคนที่กำลังจะตายเพียงคนเดียวเท่านั้น ครั้งหนึ่งเธอพูดว่าเพียงวันเดียวที่ไม่ได้ทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่น ก็ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตที่เปล่าประโยชน์ เนลสัน แมนเดลา เป็นอีกคนที่มีความฝันที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้คนมากมาย ในตอนแรกเขามีแรงจูงใจในการทำให้ตนเองเป็นอิสระเท่านั้น แต่ไม่นานนักความฝันของเขาก็ครอบคลุมถึงคนอื่นด้วย เขากล่าวว่า ผมค่อยๆเห็นว่าไม่เพียงแต่ตัวผมเองเท่านั้นที่ไม่เป็นอิสระ แต่พี่น้องของผมก็ไม่เป็นอิสระด้วย ผมเห็นว่าไม่เพียงแต่อิสรภาพของผมเท่านั้นที่ถูกจำกัด แต่อิสรภาพของคนอื่นๆที่เหมือนผมก็ถูกจำกัดด้วย มันเกิดขึ้นเมื่อผมเข้าร่วมสภาของชาวแอฟริกัน และเมื่อความกระหายอิสรภาพของตัวผมกลายเป็นความกระหายมากขึ้นในอิสรภาพของประชาชนของผม ความปรารถนาที่จะให้ประชาชนมีอิสรภาพที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีเกียรติ นับถือตนเอง เป็นสิ่งที่กระตุ้นชีวิตของผม มันเปลี่ยนคนหนุ่มที่เคยขี้ขลาดให้กลายเป็นกล้าหาญ ผลักดันให้ทนายความกลายเป็นอาชญากร ทำให้ชายผู้รักครอบครัวกลายเป็นคนไม่มีบ้าน ทำให้คนที่รักชีวิตสุขสบายกลายเป็นคนใช้ชีวิตสมถะแบบพระ เมื่อแมนเดลา พบว่าตนเองมาถึงจุดที่เลือกชีวิต ทางหนึ่งจะนำไปสู่ประโยชน์ของตนเอง ส่วนอีกทางหนึ่งคือการดูแลคนอื่น แต่เขาก็เลือกเส้นทางที่ยากลำบากกว่าโดยการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งเขาก็คงเห็นจากผลงานของเขาแล้ว คุณเคยเผชิญกับการตัดสินใจแบบนี้หรือไม่ เมื่อไม่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องละทิ้งความฝันของตัวเอง แต่มันหมายความว่าเราต้องขยายมันออกไปมากกว่าเดิม โทมัส เอดิสันกล่าวไว้ว่าผมไม่สามารถประดิษฐ์อะไรสำเร็จได้โดยไม่ได้คิดว่ามันจะมีประโยชน์ต่อคนอื่นอย่างไร เขาไม่เคยหยุดประดิษฐ์คิดค้นเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น วิลเลียม วิลเบอร์ฟอร์สไม่ต้องลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาเพื่อช่วยเหลือคนอื่น แต่เขาใช้ความฝันที่มีไปสู่จุดเดียวไม่มีใครใช้สิ่งที่ประสบความสำเร็จเพื่อตนเองในทางกลับกัน เขาจะนำมาใช้เพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ผู้ประสบความสำเร็จเหล่านี้มีทัศนคติในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วย ในตอนเริ่มแรกเรามักจะเริ่มต้นจากความฝันที่จะทำสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลก ความคิดนั้นจะทำให้เราท้อทันที นั่นจึงเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อน หากเราอยู่ในช่วงที่สองของการเติบโตเพื่อตอบคำถามความสำคัญ จงอย่าพยายามช่วยทุกคน ลองช่วยเพียงบางคนเท่านั้น ลองทำดู และจะพบว่าเรากำลังมีชีวิตแบบที่นักบุญฟรานซิสอธิบายไว้ว่า จงเริ่มทำในสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นไปได้ จากนั้นเราก็จะทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยทำเรื่องใหญ่ๆเลยก็ตาม เราก็จะยังได้รับความสุขจากการทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ดี การกระทำเพื่อคนอื่นนั้นไม่มีคำว่ามีค่าน้อยเกินไป สาม ผมต้องการทำสิ่งสำคัญร่วมกับคนอื่น ทอม โบคาว นักข่าวโทรทัศน์ที่เกษียณอายุแล้วตั้งข้อสังเกตว่าการทำเงินนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การทำให้แตกต่างนั้นเป็นเรื่องยาก เหตุผลหนึ่งก็คือการทำให้เกิดความแตกต่างนั้นจำเป็นจะต้องมีการทำงานเป็นทีมอย่างแท้จริง แม่ชีเทเรซานั้นไม่ได้ทำให้เกิดความแตกต่างได้ด้วยตนเอง ลำพัง เนลสัน แมนเดลสัน หรือวิลเลียม วิลเบอร์ฟอร์สก็เช่นกัน ความฝันของพวกเขาล้วนเป็นสิ่งใหญ่ จึงจำเป็นต้องมีผู้ร่วมฝันจำนวนมากเพื่อให้มันเป็นไปได้ ผู้ที่ต้องการบรรลุความฝันอันยิ่งใหญ่ร่วมกับผู้อื่นจำเป็นต้องทำให้คนเหล่านั้นยอมรับความฝันเดียวกันก่อน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วทุกคนก็จะได้รับของขวัญแสนวิเศษ หากผมและคุณสามารถนำฝันมาร่วมแบ่งปันคนอื่นๆได้แล้ว ความฝันของคุณของทุกฝ่ายก็จะเป็นไปได้มากขึ้น ในวัย หกสิบเอ็ด ปี เมื่อมองย้อนกลับไปดูการเดินทางของตนเอง ผมก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ เพราะผมเห็นว่าเมื่อผมเริ่มมีความปรารถนาที่จะเพิ่มความสำคัญให้คนอื่น ผมก็เพิ่มความสำคัญให้ตัวเองไปแล้วด้วย ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าเราไม่ควรรับอะไรโดยไม่เป็นฝ่ายให้ก่อน และเราไม่สามารถให้อะไรได้โดยไม่ได้รับสิ่งตอบแทน ชีวิตเรานั้นเปรียบเสมือนกับสายน้ำที่รินไหล ไม่ใช่อ่างเก็บน้ำ การเพิ่มคุณค่าให้คนอื่นนั้นเป็นวิธีการเพิ่มคุณค่าแก่ชีวิตตนเองที่แน่นอนที่สุด